สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับของ Oat Online กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จับเสือมือเปล่าครับ สั่งซื้อจาก Shopee มาขาย eBay กำไรดีมากๆเลยครับ ก่อนอื่นนะฮะวันนี้ขอโทษด้วยนะฮะคลิปน้อยไปนิดนึงจริงๆตั้งใจแต่ว่าวันนี้มีเรื่องยุ่งมากมายครับ แล้วก็เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้นะครับ กำลังจะลงระนองนะครับ เพื่อนๆที่เรียนผ่าน Skype ไม่มีปัญหานะครับ แต่หากใครสนใจ ออยากมานั่งเรียนเนี่ยอาจจะต้องรอหลังกลับนะครับ หรือ ผมแนะนำลองลง Skype ดูครับ เมื่อเช้านะมีเพื่อนจะสนใจเรียนแล้วก็ตอนแรกเขาอยากมาโอ้ขอแชร์ location แต่ผมบอกคุณลองโหลด Skype คุณลองสมัครแล้วมา add เพื่อนกันดู เขาเรียนผ่าน Skype เลยครับ เพราะมันสะดวกมากอัดวิดีโอเก็บไว้ก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเดินทางนะครับ นัดเวลาไหนก็ได้ แล้วก็ เเราสามารถแชร์หน้าจอกันแบบ คือเขาบอกว่า Amazing กว่ามานั่งเรียนอีกอ่าเพราะฉะนั้นนะฮะ คนไหนที่เรียนอยู่แล้วนะครับ ลองลองโหลด Skype มาดูแล้วก็เดี๋ยว part สอง part สามแต่ว่าคนที่มานั่งเรียนแล้วอ่ะผมจะสอนการ คุยกันผ่าน Skype เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แต่เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เริ่มแล้วคิดว่าจะนัดวันเข้ามานะ ลองโหลด Skype ดูเพราะช่วงนี้ผมต้องขึ้นขึ้นลงลงระนองบ่อยนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ระนองครับเป็นหลัก เพราะว่าเปิดร้านขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์ที่ผมเคยโปรโมทนะครับ ต้องยุ่งงานยุ่งอะครับ เป็นแบบไปช่วยน้องอะครับ อืมนะครับ วิ่งเป็นเซลล์อะไรด้วยครับอ่ะเข้าเรื่องดีกว่านะฮะ ช่วงนี้เราก็มีโปรนะครับ สอนแบบจับมือทำเลยนะฮะ เป็นโปรใหม่นะครับ จริงๆอ่ะอันแรกก่อนสีเขียวนี่เป็นโปรปกตินะครับ แถมเครื่องมือเพื่อนๆไม่ต้องซื้อเพิ่ม วันนี้ flash sale ครับ ลดราคาเหลือ แปดเก้าเก้า แต่ขอลดเครื่องมือนิดนึงนะฮะ Amazon หก เดือน eBay สิบสอง เดือน หรือเพื่อนคนไหนบอกเออ ไม่ต้องลดก็ได้ ในช่วงที่ผมจัดโปร แปดเก้าเก้า เนี่ย โปร หมื่นสองพัน นะครับ ผมจัดหนักๆให้เลยว่าจากปกติ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ เป็น สี่สิบแปด เดือน หากคนไหนไม่ลดนะครับ ไม่ลดประมาณ สามพัน บาท คุณจัดเครื่องมือไปเลย สี่สิบแปด เดือน ในช่วงที่เรามีโปร flash sale แปดเก้าเก้า ก็คือสรุปช่วงนี้มี สอง โปรนะครับ คือ แปดเก้าเก้าเก้า กับ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ เครื่องมือก็จะต่างกันดูรายละเอียดสงสัยอะไรนะฮะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่ ไลน์ แอด แอด โอ๊ตออนไลน์ นะครับ หรือจะโทรก็ได้นะฮะ ศูนย์หกหกหนึ่งห้าเก้าเก้าสามเก้าเก้า มุมซ้ายล่างเลยครับ ไลน์ แอด ก็เป็น คิว อาร์ Code หรือพิมพ์ไปเลยว่า แอด นะฮะ โอ๊ตออนไลน์ นะครับ โอ เอ ที โอ เอ็น แอล ไอ เอ็น อี นะครับ อ่ะ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะ สินค้าตัวนี้ผมก็เข้าจากเครื่องมือนะฮะ ของ โอ๊ตออนไลน์ นะครับ ที่เราจะเจอสินค้านะฮะ ที่ขายได้ขายดีบน เอ่อ eBay สีเขียวนะครับ ถ้าใครเริ่มลอง eBay แล้วจะรู้ว่าสินค้าราคาสีเขียวเนี่ยคือมันขายได้นะครับ อ่า อย่างเช่นตัวนี้ฮะ นี่ลองเข้าไปดูนะครับ Woman Accessory อ่า วันนี้ในโชว์ฟรีๆหน่อยมีอะไรบ้างนะฮะ อ่า ชิ้นนี้ฮะ ขายได้ ยี่สิบ เหรียญครับ สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะฮะ ก็เป็นผ้าเช็ดหน้าปะโอ้ หรืออาจจะเป็นของยี่ห้อหรือเปล่าทำไมได้ราคาดีจัง นะครับ ก็จะมีเครื่องมืออยู่สองตัวนะครับ เพื่อนๆที่เรียนกับผมแล้วก็แชร์เครื่องมือแล้วใช้ไปให้เป็นประโยชน์ เพราะส่วนใหญ่มือใหม่ไม่รู้จะขายอะไร แต่เครื่องมือตัวนี้สามารถ แนะนำไอเดียและผมก็สามารถเอาสินค้าเนี่ยมาทำคลิปรีวิวให้กับเพื่อนๆเห็นนะฮะ ซึ่งนี่ก็คือสินค้าตัวนี้เลยครับ อ่ะ ใบ้หน่อยแล้วกันนะฮะ คนนี้เป็นพรีเซนเตอร์ อืม จริงๆมีไม่กี่ตัวนะ ผมเจอจากเครื่องมือนะครับ ขายที่ หนึ่งร้อยเก้า เหรียญครับ ขายไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม วันนี้ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะฮะ สิบ กว่าวันเองนะครับ from Thailand นะครับ ขายตอน สองทุ่ม แต่เวลานี้เป็นเวลาที่สหรัฐอเมริกานะครับ สินค้าชิ้นนี้นะฮะ ขายได้เขาลง สอง ชิ้นนะครับ ขายไปแล้ว หนึ่ง ชิ้นในราคา สามพันสี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็นี่ผมไปแคปนะฮะ มาจาก Shopee ฮะ แต่นี่จริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งนะ เขามีของแถมอะไรด้วยนะครับ ต้นทุนอาจจะพันกว่าๆ แต่ขายได้ สามพันสี่ร้อย บาท กำไรชัวชัวบอกเลย แต่อาจจะมีเทคนิคเรื่องการส่งสินค้าตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ อ่ะ ใครอยากได้เฉลยครับ ใครขยันลงทุกวัน ใครขยันวิเคราะห์ keyword นะครับ จากการบ้านที่ผมแนะนำนะฮะ ขอเฉลยได้ที่โค้ด อี สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง อี หนึ่ง ได้เลยครับ ผมพูดทุกวันนะฮะ เพื่อนๆ ใครที่ทำ eBay นะครับ ขยันหาสินค้าหาสินค้าที่ตลาดต้องการ ลงของอย่างน้อยเริ่มต้นวันละชิ้น วิเคราะห์สินค้าผ่านแล้ววิเคราะห์ keyword รู้ด้วยว่าสินค้าตัวนี้ลูกค้าหาด้วย keyword อะไร นะครับ แล้วก็ขยันลงทุกวัน ลงเก่งลงสองวันนะฮะ นี่เพื่อนเราฮะ คุณอุสมันนะฮะ ล่าสุดนะครับ สองเดือนฮะ ยอดขาย หนึ่งแสน บาท อืม นะฮะ กำไรประมาณ สามหมื่น ในช่วงโควิดที่ใครๆบ่นว่าไม่รู้จะทำอะไรยุคนี้ครับ ผมบอกเลยว่า eBay ยังสามารถทำเงินให้คุณได้ครับ จริงๆ Amazon ก็ทำเงินได้ด้วยนะ นะ แต่ eBay ทำคลิปง่ายกว่า <laughs> อย่าว่ากันนะฮะ แต่ใครที่มี Jungle Scout Amazon ก็หาสินค้าขายดีได้ได้ได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ อ่ะ โอเคฮะ ทิ้งท้ายนะครับ เรามีโปรโมชั่นปกติที่หน้าเว็บไซต์เพื่อนๆไปดูได้นะครับ หรือจะเป็นโปรช่วงนี้นะฮะ รับจำนวนจำกัดนะครับ เมื่อไหร่จำนวนเต็มก็อาจจะปิดโปรนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ นักเรียน เออ โปรนี้ผมขอเป็นเรียนผ่าน Skype นะ นะครับ เพราะว่าเราเราอยู่ระนองบ่อย บางทีอาจจะไม่ค่อยได้เจอเพื่อนนะครับ อ่ะ แล้วก็ทิ้งท้ายครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ oatonline ด้วยนะครับ นะฮะ เราจะได้มีกำลังใจมานั่งทำคลิปหาสินค้าดีๆมาให้เพื่อนนะฮะ เพราะเพื่อนๆบางคนถึงแม้จะเรียนแล้วก็ยังไม่มีไอเดีย ผมก็ต้องมานั่งช่วยหาเปิดไอเดียให้ แล้วก็ขยันลงกันไป อย่างน้อยก็มีรายได้คืนทุนค่าเรียนแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองด้วยนะครับ ไปแล้วครับ